สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูไอซ์จะพาเด็กๆนะคะ มาตกแต่งกรอบรูปนะคะ ที่เราทำไว้ในคลิปก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็มี เศษโฟมนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ กาวค่ะ แล้วก็กรอบรูปที่เราทำไว้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาที่หนีบกระดาษออกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้โฟมที่เราตัดไว้นะคะ แผ่นโฟมที่เราตัดไว้นะคะ มาทาด้วยกาวค่ะ ทาลงไปเลย แล้วก็ติดไปที่กรอบรูปค่ะ ติดไปเลยนะคะ เด็กๆอยากติดตรงไหนติดเลยนะคะ เราจะติดที่ไม้ไอติมเท่านั้นนะคะ เราจะไม่นำไปติดที่แผ่นโฟมนะคะ เด็กๆสลับสีด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ แบบนี้ค่ะ ติดไปเลย สลับสีไปมานะคะ เด็กๆจะติด บางๆ หรือว่าติดหนาๆก็ได้นะคะ เด็กๆก็ติดไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนที่มันว่างๆนะคะ เด็กๆก็สามารถ เพิ่มเติมได้นะคะ ของครูไอซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ แล้วเศษโฟมที่เหลือนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เด็กๆเก็บเอาไว้นะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ ครูไอซ์จะพาทำกล่องอเนกประสงค์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆมาให้ครูไอซ์ดูด้วยนะคะว่าสวยไหม แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ